สวัสดีครับพี่น้องบ่าวบรรณ์บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อนี้ก็ <laughs> พอๆกับบ่าวบรรณ์บ้านท่งพามาสร้างอาชีพก็พี่น้อง เมื่อสาย สวัสดีไหมค่ะสวัสดีไหมค่ะพ่อค่ะสวัสดีครับอืม ใส่กบยัดใส่พี่น้อง มีหลายอย่างนะพี่น้องนั้น จะเป็นไอ้ใส่ปลาเอ้ยไข่ปลาหมกจะเป็น กุ้งหมกเอียงหมกเอียงนี่
หมกหมู
หมกหมกหมู มีหมูพร้อม อืม อันนี้ผัดเผ็ดบ่นี่
จ้าผัดเผ็ดกบกะเพรา
ผัดเผ็ดกบกะเพราพี่น้อง เป็นใส่กบมีขายเด้อพี่น้อง
จะเบิ้งสิบสองล้านกว่ามาทั้งทีเด้อ
<laughs> สิบสองล้านกว่าข้างบน <laughs> ทุกวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อทุกวันศุกร์ ที่มา ขายอยู่ตลาดพนมดินพี่น้องตลาดชุมชนพนมดินหมู่สามพี่น้องอยู่ข้างๆทางพี่น้องก็แวะเข้ามาเลยพี่น้อง
ยี่สิบบาทจ้า
มีหลายอย่างพี่น้อง หนาลอยทั้งนั้นเลย รับด่วนวันอังคารเลยพี่น้อง ขายได้มือละเจ็ดสิบไม้ตอนนั้นพี่น้องก็คูณห้าสิบไปทีพี่น้อง รายได้กับว่าธรรมดากันพี่น้อง อืมอืม พนมดินมันนี่ก็สามสิบสี่สิบไม้ พวกมันนี่ฝนตกแล้วคน เต็มเลยพี่น้อง อืม อย่าลืมเลยพี่น้องวันพุธ บัวเชษพี่น้องอำเภอบัวเชษ วันอังคารเนี่ยอยู่ ลำดวนเนาะพี่น้องพฤหัสอยู่สังขะเนาะพี่น้อง วันศุกร์อยู่นี่ล่ะ พนมดงรัก วันเสาร์อยู่เชื้อเพลิงพี่น้อง วันอาทิตย์อยู่หนองยาวพี่น้องนี่ไปอุดหนุนเพิ่นไปกำลังใจเพิ่นพี่น้อง ที่พอคลิปบ่าวบรรณ์แล้วก็พ่อท่านก็ถามเพิ่นน้องแชมป์ครับน้องแชมป์กบยัดใส่พี่น้อง ไปให้กำลังใจบอกบอกว่ามาบ่าวบรรณ์แนะนำมาเนี่ยเพิ่นลดลดพี่น้อง
เจ็ดสิบ
มีหลายอย่างพี่น้อง
เขาทำใหม่ๆไง เป็นตัวถุงละร้อยจ้ะ
น้องแชมป์พี่น้องนี่หมายเลข เบอร์โทรเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรแซ่บจริงอร่อยจริง เหลือซ้ำนี่เหรอพี่น้อง ค่ำแล้วพี่น้อง หาโมงกว่าแล้วมั้งนี่ เกือบหมดแล้วมั้งนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบสองใหม่พี่น้องเหลือแค่นี้ อืม เกือบจะไม่หมดครับ เกือบเป็นหมดครับ เกือบหมด เออเหลืออยู่หกไม้ ครบตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ คลิปสั้นๆ คลิป การทำมาหากินเนาะอาชีพการค้าการขายเนาะ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ ครับโอกาสหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆเจ้
มารีวิวแต่ร้านป้าคนสวยนี่แหละ โอ้ยไหนกบขาขาว